เปิดความจริงค่ะ ก่อนเจ้เขมรหวิดโดนคนไทยงัดหน้ากลาโหมกัมพูชารีบแถไวสื่อเขมรป้องทันที จากเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่มีรายงานว่าบริเวณที่ปราสาทตาควายตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เกิดเหตุการณ์ปะทะคารมกันขึ้น ระหว่างนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาชายเสื้อลายดอกกับทหารไทยจากนั้นนักท่องเที่ยวไทยรายหนึ่งยืนฟังและทนดูพฤติกรรมของชาวกัมพูชาที่พูดออกอาการในเชิงว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชาจึงออกอาการไม่พอใจชี้หน้าก่อนจะเดินปรี่เข้าไปหาหวังประชิดตัวแต่ก็ถูกทหารไทยห้ามไว้ซะก่อน ทางนี้เบื้องต้นสาเหตุเกิดจากผู้หญิงชาวกัมพูชารายหนึ่งคล้องผ้าขาวม้าเขมรซึ่งมีรูปธงชาติกัมพูชาทางทหารไทยได้เตือนว่าห้ามนำสัญลักษณ์ที่มีรูปธงชาติเข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาควายตามข้อตกลงที่ห้ามแสดงกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจและเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก่อนที่แต่ละฝ่ายจะแยกย้ายกันไปและก็ไม่มีเหตุการณ์บานปลายเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่ชาวกัมพูชาได้ถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุและโพสต์ในโลกออนไลน์ทำให้มีชาวกัมพูชาเนี่ยแชร์เป็นจำนวนมากไม่ต่างกับชาวไทยที่มีการถ่ายคลิปและแชร์ภาพอีกมุมกันเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันขณะที่กระทรวงต่างประเทศกัมพูชาและกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการณ์มีเนื้อหาใกล้เคียงกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ปราสาทตาควายซึ่งทหารไทยตักเตือนหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งไม่ให้คล้องผ้าขาวม้าติดธงชาติกัมพูชาว่ากัมพูชาขอเรียกร้องให้ทหารไทยที่ประจำการณปราสาทตาควายปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องและรับผิดชอบตามข้อตกลงทั้งนี้ทหารกัมพูชาซึ่งประจำการอยู่ที่ปราสาทตาควายจะยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนความรับผิดชอบและความเป็นมืออาชีพในระดับสูงเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการรักษาสันติภาพความมั่นคงเสถียรภาพและความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านบนพื้นที่ปราสาทตาควาย กัมพูชาขอประณามทหารไทยในเครื่องแบบสีดำซึ่งเข้ามาขัดขวางชาวกัมพูชาในเหตุการณ์ครั้งนี้ทางที่ทหารไทยในชุดดำไม่มีความเกี่ยวข้องกับภารกิจในพื้นที่ปราสาทตาควาย นอกจากนี้นะคะทางสื่อของกัมพูชายังได้เผยแพร่อ้างว่ากระทรวงกลาโหมยืนยันวัดตะกุบีเป็นของกัมพูชาปฏิเสธความภาคภูมิใจของประเทศไทยว่าวัดตะกุบีเป็นของตน โดยกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาอ้างว่าในคืนวันที่หกกรกฎาคมโดยกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาอ้างว่าข้อแรกกัมพูชาปฏิเสธการอ้างสิทธิ์โดยนักข่าวทหารและคนไทยบางส่วนที่กล่าวถึงวัดตาควายภายใต้อำนาจอธิปไตยนั้นเป็นการประดิษฐ์และความหลงผิดที่นักข่าวชาวไทยวาดไว้โดยนักข่าวชาวไทยและการตกแต่งบนแผนที่ซึ่งเป็นเพียงฝ่ายเดียวและไม่มีค่าอะไรทางกฎหมาย ข้อสองกัมพูชาขอย้ำวัดตักเบซึ่งอยู่ในธรณีวิทยาตั้งอยู่บนเทือกเขาดงเร็กหมู่บ้านโนรมเสนเชยชุมชนกกโกดตำบลบันเตยอำเภอจังหวัดอุดรมีชัยอยู่ภายใต้อาณาเขตและอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาที่สมบูรณ์ตามแผนที่กฎหมายที่นานาชาติยอมรับไทยอยากรู้ว่าวัดตากบอยนี้เป็นของใครฝั่งไทยควรไปร่วมกัมพูชาในการไขคดีวัดตาเมือนธมวัดตาเมือนทอกวัดตาบวยและเขตมุมไบที่ศาลยุติธรรมนานาชาติหรือว่า ไอ ซี เจ ข้อสามทหารไทยสั่งห้ามชาวกัมพูชาใช้ผ้าพันคอออกแบบธงชาติกัมพูชาขนาดเล็กขณะที่ปล่อยให้คนไทยใช้เสื้อและสวมใส่ที่มีธงชาติไทยสุดขีดการกระทำอันนี้คือการละเมิดข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นด้วยกันก่อนหน้านี้ ข้อสี่ชาวกัมพูชามีสิทธิสวมใส่เสื้อผ้าและใช้วัสดุการออกแบบธงชาติกัมพูชาเพื่อมาเที่ยววัดตาควายเพราะจุดนี้ไม่ได้ทำผิดข้อตกลงข้อห้านักท่องเที่ยวชาวไทยได้รับความรุนแรงจากการใช้ความรุนแรงต่อนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาอธิบายด้วยเหตุผลที่ถูกต้องและพูดง่ายๆว่าวัดตากุบีอยู่ในกัมพูชาอย่างสมบูรณ์และถามว่าทำไมคนไทยถึงใช้ธงแทนที่จะห้ามชาวกัมพูชา ข้อหกกัมพูชายังคงดำเนินการข้อตกลงด้วยความยึดมั่นและความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีฝ่ายไทยต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่ตกลงกันไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อหลีกเลี่ยงการก่อให้เกิดความตึงเครียดหรือเหตุการณ์ใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่เป็นกระแสแห่แชร์ในโลกออนไลน์จากเหตุการณ์ที่ปราสาทตาควายเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมค่ะทางด้านของพี่แอนนาเนี่ยได้เปิดคลิปอีกมุมที่บอกว่าชัดเลยอีกคลิปเขมรที่เผยภาพทหารไทยกำลังแจงเหตุวุ่นวายณปราสาทตาควายเมื่อวันที่ห้าเดือนเจ็ดว่าคนเขมรสามารถใส่ผ้าพันคอตราธงชาติเขมรเดินชมโบราณสถานเฉยๆอย่างปกติได้ไม่ผิดอันใดแต่จะชูผ้าพันคอขึ้นเหนือศีรษะแสดงสัญลักษณ์ชาติเขมรไม่ได้นั่นคือก่อนที่จะเป็นข่าวเขมรหญิงคนนั้นจงใจชูผ้าพันคอเหนือศีรษะเลยถูกทหารไทยเข้าห้าม